ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆด้วยค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ รบกวนกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มข้าวโอ๊ตให้สุกนะคะ ข้าวโอ๊ตที่เปิ้ลใช้ในวันนี้นะคะ เป็น Quick Oat นะคะ นะ เป็น Quick Oat เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถ้วยนะคะ เปิ้ลเอาข้าวโอ๊ตใส่ถ้วย ตามด้วยน้ำนะคะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ใครที่ไม่ได้ใช้ Quick Oat นะคะ สามารถเอาไปตั้งเตาต้มได้นะคะ เล็กน้อยให้ข้าวโอ๊ตสุกนิ่มค่ะ นะ โอ๊ตจะนิ่มๆแบบนี้นะคะ นะ จากนั้นเราจะพักเอาไว้ให้เขาเย็นค่ะ ก่อนนำมาใช้นะคะ ขั้นแรกนะคะ เปิ้ลใส่น้ำนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ ใครไม่มีน้ำผึ้งใช้น้ำตาลทรายได้นะคะ ในปริมาณที่เท่ากัน คนให้น้ำผึ้งกระจายตัวเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เกลือค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ถ้าใครอยากใช้เนยก็ใช้เนยได้นะคะ นวดใส่เนยทีหลังสุดนะคะ คนให้กระจายตัวเข้ากันดีค่ะ จากนั้นยีสต์ค่ะ จากนั้นข้าวโอ๊ตค่ะ โอ๊ตต้องหายร้อนก่อนนะคะ ค่อยใช้นะ ใช้ทั้งร้อนๆเดี๋ยวยีสต์ตายนะคะ วางให้หายร้อนก่อนนะคะ บี้ให้โอ๊ตกระจายตัวดีนะคะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งโฮลวีทค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ใครนวดเครื่องนวดจนขึ้นฟิล์มเลยนะคะ ใครนวดมือนวดให้เข้ากันดีนะคะ แป้งเนียนดีนะคะ ไม่ขึ้นฟิล์มไม่เป็นไร แต่แป้งจะต้องเนียนดีนะคะ เข้ากัน เปิ้ลนวดจนเขาเนียนดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยลงในอ่างผสมค่ะ กันติดนะคะ ลูบน้ำมันให้ทั่วค่ะ จากนั้นนะคะมันจะพักแป้ง พักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ช้าเร็วต่างกันแล้วแต่อุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะ อาจจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาขึ้นรูปกันเลยนะคะ แป้งแฉะติดมือเล็กน้อย นะคะ แป้งที่โรยก็แป้งทำขนมปังนี้แหละ นะคะ กันติด โรยบางๆค่ะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเราลูบออก นะคะ โรยบางๆ เปิ้ลจะม้วนเป็นโลฟเดียวนะคะ ไม่แบ่งสามก้อนนะคะ ตบบางๆนะคะ เดี๋ยวเราจะรีดไล่ลม รีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะ ความกว้างก็พอๆกับพิมพ์ นะคะ พิมพ์ที่ใช้คือ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ หรือ ยี่สิบคูณสิบคูณสิบ นะคะ มีฟองอากาศเล็กๆ เจาะออกให้หมด นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะม้วนค่ะ ม้วนนะคะ เราก็เก็บตะเข็บ ให้ดี เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ ลงพิมพ์นะคะ พิมพ์เปิ้ลใช้ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม หรือ ยี่สิบคูณสิบคูณสิบ นะคะ ใส่ลงพิมพ์เลยค่ะ เอาด้านตะเข็บลงนะคะ พ่นสเปรย์น้ำนะคะ ด้านบน บางๆ แล้ว ใช้โอ๊ตนะคะ โรยค่ะ โรยโอ๊ตนะคะ ไปด้านบน แปะด้วยโอ๊ตให้ทั่วนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เมื่อแปะด้วยข้าวโอ๊ตเสร็จแล้วนะคะ นำไปพักเอาไว้ให้ขึ้นจนเกือบจะถึงขอบพิมพ์นะคะ ค่อยไปวอร์มเตาเพื่อเตรียมอบค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังก็ขึ้นมาสูงแล้วนะคะ จะเห็นว่าอีกประมาณหนึ่งเซนจะถึงขอบพิมพ์นะคะ ด้านข้างนะ นะทั้งสองด้านเลย นะคะ เปิ้ลวอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาเข้าอบได้เลยค่ะ ไม่ต้องทาอะไรด้านบนนะคะ เดี๋ยวข้าวโอ๊ตที่เราโรยไว้จะหลุดนะคะ อบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาออกค่อยๆเอาออกจากพิมพ์นะคะ ค่อยๆ เดี๋ยวเอ่อข้าวโอ๊ตจะหลุด นะคะ โอเค เอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา รอนุ่มมากๆนะคะ นุ่มมากแล้วก็เบามากนะคะ นี่ความนุ่มให้ดู นุ่มมากๆ ด้านบนอาจจะแข็งๆหน่อยเพราะมีข้าวโอ๊ตนะ ด้านข้างเนี่ยนุ่มมากๆค่ะ โอเค เดี๋ยวรอให้เขาเย็นสนิทดีนะคะ แล้วเราค่อยมาหั่นดูเนื้อด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ